บทที่ สามร้อยแปดสิบห้า การจากไปของอินย่า สาม ร่างกายของฉันเติบโตขึ้นจนได้มาตรฐานของไทคูเรดดราก้อนที่โตเต็มวัยแล้ว อิลย่ากล่าวต่อ พลังจิตวิญญาณของฉันก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน ตามมรดกของมังกรแดงไทคูของเราฉันจะต้องกลับไปยังดินแดนบรรพบุรุษของเผ่าพันธุ์ของฉันและเข้าร่วมพิธีบรรลุนิติภาวะก่อนที่ความแข็งแกร่งของฉันจะเติบโตต่อไป เพราะเหตุนี้ฉันจึงจากไป หนิงซีใช้ดวงตาแห่งความจริงเพื่อตรวจสอบข้อมูลของอิลย่าและพบว่าร่างกายของเธอมีคะแนนถึง หกสิบ คะแนนและพลังวิญญาณของเธอถึง ห้าสิบเก้า คะแนน เขาอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจกับพลังของสัญญาคู่ต่อสู้ เมื่อหนิงซีพบกับอิลย่าครั้งแรก ร่างกายของเธอคือ ห้าสิบสี่ คะแนนและพลังทางจิตวิญญาณของเธอคือ ห้าสิบห้า คะแนน ในเวลาเพียง ห้า เดือนอินย่าไม่ได้ฝึกฝนมากนักแต่ร่างกายของเธอเพิ่มขึ้น หก คะแนนและพลังทางจิตวิญญาณของเธอเพิ่มขึ้น สี่ คะแนน หลังจากได้ยินคำพูดของอิลย่าหนิงชีก็ถอนหายใจและรู้สึกโล่งใจ เขากล่าวว่าคุณมีความสามารถโดยธรรมชาติในการเดินทางระหว่างโลก ในเมื่อออกไปได้ก็กลับมาได้แน่นอน หลังจากพิธีบรรลุนิติภาวะเสร็จสิ้นก็สามารถกลับมาได้ ยิ่งกว่านั้นเรายังเป็นพันธมิตรการต่อสู้นอกจากนี้คุณยังสามารถเรียกฉันเข้าสู่โลกอันกว้างใหญ่ของมังกรสวรรค์ได้อีกด้วย การจากไปของคุณในครั้งนี้ไม่ใช่การอำลา ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องจริงจังขนาดนี้ อิลย่าหัวเราะคิกคักและพูดกับหนิงซีว่าหนึ่งสัญญากับคุณก่อนหน้านั้นหนึ่งคนจะช่วยคุณฟรีภายในหนึ่งปียังไม่ถึงเวลาดังนั้นหนึ่งจะต้องชี้แจงให้คุณทราบด้วยตนเอง ยิ่งกว่านั้นคุณยังเป็นคู่ต่อสู้และเป็นคู่หูชายของฉันด้วย ฉันต้องบอกคุณเกี่ยวกับตารางงานของฉัน อินย่ามองนิ่ง เอส เอช ไอ ด้วยความชื่นชมและพูดอย่างภาคภูมิใจว่าช่วงการเจริญเติบโตของเราไทคูเรดดราก้อนนั้นยาวนานมากเป็นเรื่องยากมากที่คนอย่างฉันจะเข้าสู่วัยผู้ใหญ่เมื่ออายุ หนึ่งพันสองร้อย ปี โชคดีที่ฉันฉลาดพอที่จะเลือกคุณเป็นคู่ต่อสู้ของฉันหนึ่งไม่ได้จำศีลในโลกแห่งโมเอนเป็นเวลาพันปีโดยเปล่าประโยชน์ ก่อนที่นิ่ง เอส เอช ไอ จะถามอินย่ากล่าวว่าหนึ่งมาที่ World of Moen และเลือกที่จะจำศีลที่นี่เพื่อหาคู่ต่อสู้ที่เหมาะสม ผู้นำที่แข็งแกร่งที่สุดในเผ่าพันธุ์ของเราเคยกล่าวไว้ว่าหุ้นส่วนคืออะไร พันธมิตรเติบโตไปด้วยกัน ประโยคนี้ระบุข้อกำหนดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ไทคูเรดดราก้อนมีสำหรับคู่ต่อสู้อย่างชัดเจน สิ่งเดียวก็คือความเร็วที่เพิ่มขึ้นของความแข็งแกร่งจะต้องเร็วพอ ความจริงที่ว่าคู่ต่อสู้ของเราแข็งแกร่งกว่าเราเป็นเพียงข้อกำหนดเบื้องต้นสำหรับไทคูเรดดราก้อนที่จะเติบโตเร็วขึ้นความเร็วที่เราเติบโตนั้นขึ้นอยู่กับความเร็วที่คู่ต่อสู้ของเราเติบโตขึ้น ยิ่งพันธมิตรการต่อสู้ของเราเติบโตเร็วเท่าไรเราก็จะเติบโตเร็วขึ้นเช่นกัน อิลย่ากอดแขนของหนิงซือและจูบเขาที่แก้มอีกครั้ง เธอพูดว่า ฉันอยากจะขอบคุณนิ่ง เอส เอช ไอ อัตราการเติบโตของคุณน่าตกใจอย่างยิ่ง ดังนั้นฉันจึงสามารถข้ามช่วงการเติบโตที่ยาวนานและเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ได้ภายในเวลาไม่ถึงครึ่งปี นี่เป็นไปตามคาดของผู้ที่ถูกเลือก หนิงซีสัมผัสได้ถึงร่างกายที่นุ่มนวลและเย้ายวนของอิลย่า แม้ว่าหัวใจของเขาจะรู้สึกคันแต่เขาอดไม่ได้ที่จะถามว่าผู้ถูกเลือกเหรอ ผู้ที่ถูกเลือกคืออะไร ฉันสามารถเลือกคู่ต่อสู้ได้เมื่อถึงระดับการเติบโตเมื่ออายุ หนึ่งร้อย ปี อิลย่าอธิบาย หนึ่งถามพ่อของฉันเวนว่าสิ่งมีชีวิตชนิดใดที่เหมาะกับคู่ต่อสู้มากที่สุด เขาบอกฉันว่ามันเป็นผู้ถูกเลือก เวนอธิบายให้ฉันฟังว่าในจักรวาล ทุกโลกมีสมบัติทางธรรมชาติที่เรียกว่าสมบัติต้นกำเนิด สมบัติต้นกำเนิดมีความสามารถที่หลากหลาย แต่ทั้งหมดนั้นทรงพลังมาก บุคคลที่ได้รับเลือกจากสมบัติต้นกำเนิดให้เป็นเจ้าภาพคือผู้ถูกเลือก ด้วยความช่วยเหลือจากสมบัติต้นกำเนิด ทุกคนที่ได้รับเลือกสามารถเติบโตได้อย่างรวดเร็วอย่างน่าประหลาดใจ หากไทคูเรดดราก้อนเลือกตัวที่ถูกเลือกเป็นคู่ต่อสู้ ความแข็งแกร่งของมันจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามทุกอย่างก็มีข้อดีและข้อเสียของมัน ความเสี่ยงในการเลือกผู้ถูกเลือกก็สูงมากเช่นกันเพราะผู้ถูกเลือกจะต่อสู้กันเองเนื่องจากลักษณะการกลืนกินของสมบัติต้นกำเนิด ดังนั้นความน่าจะเป็นของผู้ที่ถูกเลือกจะตายจึงค่อนข้างสูง ไทคูเรดดราก้อนสามารถเลือกคู่ต่อสู้ได้เพียงคนเดียวในชีวิตของพวกเขา เมื่อคู่ต่อสู้เสียชีวิตก็เท่ากับการละทิ้งความสามารถพิเศษนี้ ความเร็วการเติบโตและความแข็งแกร่งในการต่อสู้ในภายหลังของพวกเขาจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังตามเผ่าพันธุ์ของพวกเขาเอง บทที่ตอนที่ สามร้อยแปดสิบหก การเสื่อมทรามอย่างลึกลับหนึ่ง อิลย่าหลงอยู่ในความทรงจำของเธอเธอพูดช้าๆ ในเวลานั้นพ่อของฉันถามฉันว่าหนึ่งคนจะใช้ความคิดริเริ่มในการต่อสู้เพื่อคนที่ถูกเลือกหรือไม่ ถ้าหนึ่งคนสามารถเลือกเขาเป็นคู่ต่อสู้ของฉันได้ ฉันพยักหน้าโดยไม่ลังเลฉันอิลย่าไม่ใช่คนที่กลัวความเสี่ยง เขาถามฉันอีกครั้งว่า แต่ผู้ที่ถูกเลือกจะถูกโจมตีโดยผู้ถูกเลือกคนอื่นและตายอย่างง่ายดาย คุณไม่กลัวเหรอ คุณรู้ไหมว่าหนึ่งตอบพ่อของฉันอย่างไร อิลย่าเงยหน้าขึ้นและมองดูหนิงซีด้วยสีหน้ามุ่งมั่น ฉันบอกเขาว่าฉันจะปกป้องและช่วยเหลือคู่ต่อสู้ของฉันเมื่อเขาไม่แข็งแกร่ง หากเขาตกอยู่ในอันตรายหนึ่งฉันยินดีสละชีวิตเพื่อต่อสู้กับเขา เนื่องจากฉันจะเพลิดเพลินไปกับผลประโยชน์ที่คู่ต่อสู้ของฉันมอบให้ ฉันจึงยินดีที่จะเสี่ยงและแม้กระทั่งสละชีวิต อิลย่าทำตามที่เธอพูดเธอได้ให้ความช่วยเหลือนิ่ง เอส เอช ไอ อย่างไม่เห็นแก่ตัวเมื่อเขายังคงอ่อนแอ หนิงซีรู้สึกขอบคุณเทอามาโดยตลอด ถูกต้อง อิลย่าเล่าต่อว่า หลังจากที่พ่อได้ยินคำพูดของฉัน เขาก็ขอให้ฉันรอโอกาสในโลกแห่งโมเอนหนึ่งอยู่ในโลกแห่งโมเอนเป็นเวลาหลายปี ส่วนใหญ่แล้วหนึ่งคนกำลังจำศีลเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของฉัน บางครั้งเมื่อหนึ่งตื่นขึ้นฉันจะสังเกตโลกมนุษย์เพื่อดูว่ามีคนที่ถูกเลือกบ้างไหมจนกว่าฉันจะพบคุณ หนิงซีกอดอิลย่าและลูบผมยาวนุ่มของเธอ เขายิ้มและพูดว่า ดูเหมือนนะว่าเราจะถูกโชคชะตาแต่พ่อของคุณรู้ได้อย่างไรว่าจะมีคนที่ถูกเลือกในโลกแห่งโมเอน อินย่าพิงหน้าอกของนิ่ง เอส เอช ไอ และพูดอย่างเกียจคร้านนะว่า เนื่องจากสมบัติต้นกำเนิดของ World of Moen เพิ่งถือกำเนิดขึ้นพ่อของฉันจึงให้ความสนใจกับโลกใบเล็กนี้ ดังนั้นเขาจึงสัมผัสได้ถึงร่องรอยของรัศมีของสมบัติต้นกำเนิด เดิมทีเขาต้องการให้ฉันค้นหาสมบัติต้นกำเนิดของ World of Moen ใครจะคิดว่าสมบัติต้นกำเนิดของ World of Moen จะตกไปอยู่ในมือของเกลผู้บ้าคลั่งและเกือบจะถูกทำลายโดยเขา หลังจากสงครามระหว่างเทพเจ้าสมบัติต้นกำเนิดจะไม่ยอมรับเจ้านายของมันอีกต่อไป เมื่อหนึ่งเห็นสถานการณ์นี้หนึ่งก็พร้อมที่จะกลับไปยังโลกอันกว้างใหญ่ของมังกรสวรรค์ แต่พ่อของฉันบอกให้ฉันรอต่อไปในโลกแห่งโมเอน เพราะว่าแม้ว่าหนึ่งจะกลับไปยังโลกอันกว้างใหญ่ของมังกรสวรรค์ ฉันก็คงจำศีลอยู่มันคงจะดีกว่าถ้าอยู่ในโลกของโมเอน เนื่องจากกำแพงโลกของ World of Moen นั้นอ่อนแอมากแล้วความสามารถของสมบัติต้นกำเนิดจึงอ่อนแอลงแทนที่จะแข็งแกร่งขึ้น พ่อทำนายว่าสมบัติต้นกำเนิดของ World of Moen จะกลายเป็นเหยื่อของผู้ที่ถูกเลือกคนอื่น ตราบใดที่หนึ่งรออยู่ในโลกแห่งโมเอนผู้ที่ถูกเลือกใหม่ก็จะปรากฏขึ้นอย่างแน่นอน พ่อพูดถูกฉันได้พบกับผู้ที่ได้รับเลือกสองสามคนติดต่อกันในช่วงพันปีที่ผ่านมา พวกเขาทั้งหมดต้องการตามล่าสมบัติต้นกำเนิดของ World of Moen แต่พวกเขาก็ทำไม่สำเร็จ ความสามารถและลักษณะของผู้ที่ถูกเลือกเหล่านี้ไม่ตรงตามความต้องการของฉัน ดังนั้นฉันจึงเพิกเฉยต่อพวกเขา เมื่อหนึ่งคนพบคุณเท่านั้นหนึ่งคนจึงพบคู่ต่อสู้ในอุดมคติของฉันในที่สุด ในสายตาของฉันคุณคือคู่ต่อสู้ที่ดีที่สุด เมื่อได้ยินคำชมของอินย่านิ่ง เอส เอช ไอ ก็หัวเราะเบาๆและกอดเธอ ใบหน้าของอิลย่าเปลี่ยนเป็นสีแดงทันที เธอตอบนิ่ง เอส เอช ไอ อย่างอบอุ่นพวกเขาทั้งสองไม่ได้เจอกันมานานแล้วและกำลังจะจากกันในไม่ช้า พวกเขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกเขินอายเล็กน้อย หลังจากการต่อสู้อันดุเดือดสองสามรอบ ในที่สุดนิ่ง เอส เอช ไอ ก็ปราบมังกรตัวเมียผู้หลงใหลได้ในที่สุด อิลย่านอนอยู่ข้างๆหนิงซีและพูดกับเขาว่า อีกสักพักฉันจะกลับไปสู่โลกอันกว้างใหญ่ของมังกรสวรรค์ ครั้งนี้ฉันจะไม่เพียงกลับไปสู่ดินแดนบรรพบุรุษเพื่อร่วมพิธีบรรลุนิติภาวะเท่านั้น มีอีกเรื่องที่สำคัญกว่านั้นคือการมีส่วนร่วมในการเลือกลูกมังกรสวรรค์ ลูกมังกรสวรรค์คืออะไร หนิงซีถาม อิลย่าพลิกตัวและกอดหนิงซีเหมือนปลาหมึกยักษ์ เธออธิบายเบาๆ ในลิขสิทธิ์มีโลกใบเล็กนับไม่ถ้วนมีโลกขนาดกลาง หกร้อยสิบแปด แห่งแต่โลกใหญ่มีเพียง เก้า แห่งเท่านั้น ตลอดสายน้ำแห่งประวัติศาสตร์อันยาวนาน การพัฒนาของอารยธรรมโลกก็มีขึ้นมีลงเช่นกัน จะมีอารยธรรมใหม่ๆขึ้นมาและแสดงพลังอันยิ่งใหญ่อยู่เสมอ โดยต้องการแข่งขันเพื่อชิงตำแหน่งในโลกอันกว้างใหญ่ ยังมีโลกใบใหญ่ที่เสื่อมถอยลงด้วยสาเหตุหลายประการและร่วงหล่นจากตำแหน่งของโลกใบใหญ่ อิลย่าไม่ได้ตรงประเด็นแต่เธอกลับอธิบายสถานการณ์ในลิขสิทธิ์ให้นิ่ง เอส เอช ไอ แทน ก่อนที่นิ่ง เอส เอช ไอ จะได้รับคำตอบเกี่ยวกับลูกมังกรสวรรค์ เขาได้ถามคำถามอื่นที่ซ่อนอยู่ในใจมาเป็นเวลานาน เราจะก้าวไปสู่โลกกลางสู่โลกใหญ่ได้อย่างไร ในโลกเสาไทเทเนียมเขาไม่เคยเห็นใครหรือฝ่ายใดเตรียมตัวให้โลกขั้วโลกไทเทเนียมกลายเป็นโลกขนาดใหญ่ ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้หนิงซือมักจะสงสัยอยู่เสมอว่าการโปรโมทโลกขนาดกลางจะได้รับการส่งเสริมอย่างไร ผู้คนที่อาศัยอยู่ในโลกกลางมีวิธีการรับข้อมูลค่อนข้างใกล้ชิด อิลย่ากล่าว คุณสามารถมองโลกขนาดกลางทั้งหมดว่าเป็นรังผึ้งได้ รังผึ้งนี้มีรังถึง หกร้อยสิบแปด รังและทุกโลกต่างก็มีรัง คนที่อาศัยอยู่ในรังก็เหมือนถูกห่อหุ้มอยู่ในห้องรังไหมข้อมูล เป็นเรื่องยากสำหรับพวกเขาที่จะได้รับข้อมูลเกี่ยวกับโลกใบใหญ่ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมสมบัติต้นกำเนิดและผู้ที่ถูกเลือกจึงปรากฏขึ้น คุณเป็นตัวแทนของโลกของคุณเองและแข่งขันกับโลกภายนอก เพราะด้วยความช่วยเหลือของสมบัติต้นกำเนิด คุณจึงมีโอกาสที่จะกระโดดออกจากห้องรังไหมข้อมูลและรู้สถานการณ์ขององค์การแข่งขันระดับโลก โลกเล็กๆจำนวนมากได้รับการเลื่อนขั้นเป็นโลกขนาดกลางภายใต้การนำของผู้ที่ถูกเลือก แล้วถ้าผู้ถูกเลือกตายล่ะ อินย่าอธิบายอย่างอดทนว่าผู้ที่ได้รับเลือกเป็นเพียงตัวช่วยในการก้าวหน้าของโลก หากไม่มีความช่วยเหลือนี้โลกยังคงก้าวหน้าได้แต่ความน่าจะเป็นจะลดลง การพัฒนาอารยธรรมมักเต็มไปด้วยอุบัติเหตุเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการปรากฏตัวของผู้ร้ายที่ชั่วร้ายหรือการรุกรานของอารยธรรมที่แข็งแกร่งจากภายนอก มันจะทำให้เกิดการเสื่อมถอยและถดถอยของอารยธรรมของโลก บทที่ สามร้อยแปดสิบเจ็ด ความเสื่อมทรามอย่างลึกลับ สอง เนื่องจากรากฐานอันลึกล้ำของโลกอันกว้างใหญ่ มันจึงค่อนข้างมั่นคงโดยทั่วไปแล้วอาจมีการเปลี่ยนแปลงทุกๆหมื่นปีและโลกใบใหญ่ก็จะเสื่อมถอยหรือถูกทำลายด้วยซ้ำ เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วการเปลี่ยนแปลงในโลกกลางนั้นรวดเร็วกว่า โดยปกติแล้วในอีกไม่กี่พันปีจะมีโลกขนาดกลางจำนวนมากที่จะเสื่อมสลายลงเป็นโลกขนาดเล็ก ดาวเสาร์ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง โลกที่กำลังจะก้าวหน้ามีลักษณะเฉพาะ นั่นคือจะมีผู้คนจำนวนมากที่เข้าถึงขีดจำกัดของระบบอำนาจของโลก หลังจากที่คนเหล่านี้ปลูกฝังพลังของโลกของพวกเขาจนถึงขีดสุด พวกเขาจะค่อยๆรู้สึกถึงข้อจำกัดและอุปสรรคของโลก เมื่อไม่มีที่ว่างในโลกกลางหรือโลกใหญ่ คนเหล่านี้จะไม่มีทางทะลุทะลวงไปได้ อย่างไรก็ตามเมื่อโควต้าของโลกว่างหรือแม้กระทั่งกำลังจะว่าง ผู้คนเหล่านี้ที่ไปถึงจุดสุดยอดจะรู้สึกถึงโอกาสที่จะฝ่าฟันไปได้ คนทั้งโลกจะรวบรวมโชคและทรัพยากรจากอัจฉริยะ สองสาม คนเพื่อช่วยให้พวกเขาคว้าโอกาสที่จะทะลุขีดจำกัด นี่คือเกมแข่งรถเมื่อตัวละครมากกว่าสามตัวในโลกทะลุขีดจำกัด โลกก็จะได้รับการอัปเกรดอย่างเป็นทางการ ตามคำอธิบายของอินยาควรมีปรมาจารย์ด้านเครื่องจักรจำนวนมากในโลกขั้วโลกไทเทเนียมที่เข้าถึงขีดจำกัดพลังวิญญาณ หกสิบ แต้มแล้ว คนเหล่านี้รู้สึกถึงข้อจำกัดของไทเทเนียมโพเวิลและกำลังมองหาวิธีที่จะทะลุผ่าน หากโลกใบใหญ่เสื่อมถอยลงหรือกำลังจะเสื่อมถอย ปรมาจารย์ด้านกลไกของโลกขั้วโลกไทเทเนียมก็จะสัมผัสได้ถึงโอกาสที่จะทะลุผ่านได้ ตราบใดที่คนสามคนทะลุผ่านขอบเขต โลกขั้วโลกไทเทเนียมก็จะกลายเป็นโลกที่ใหญ่ เพื่อที่จะก้าวหน้า อิลยากล่าว เจตจำนงของโลกของแต่ละโลกมักจะอยู่เหนือชะตากรรมและศักยภาพของโลก และรวมทรัพยากรไว้ในมือของคนไม่กี่คนเพื่อที่พวกเขาจะได้คว้าโอกาสที่จะฝ่าฟันไปได้ สำหรับทั้งโลกความก้าวหน้าทุกอย่างคือการพนัน หากพวกเขาชนะพวกเขาจะทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าและยินดีกับการพัฒนาแบบก้าวกระโดด หากพวกเขาล้มเหลวโลกจะประสบกับความสูญเสียครั้งใหญ่และมักจะไม่สามารถฟื้นตัวได้ ฉันเคยไปโลกแมลงมาก่อนมีเครือข่ายสมองของแมลงอยู่ที่นั่น และมีสัตว์ขนาดยักษ์ที่ประกอบด้วยสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่ปกคลุมท้องฟ้านี่แสดงให้เห็นว่าโลกเคยพัฒนาอารยธรรมเทคโนโลยีชีวภาพที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว อย่างไรก็ตามเมื่อมันล้มเหลวในการก้าวไปสู่โลกที่กว้างใหญ่ ทรัพยากรของโลกก็ถูกดึงออกมามากเกินไป ดังนั้นมันจึงถูกปลดระดับจากโลกกลางไปสู่โลกเล็ก เมื่อนิ่ง เอส เอช ไอ ได้ยินอินยาพูดถึงโลกของแมลงเขากล่าวว่า ตอนที่ฉันอยู่ในโลกของแมลงฉันสัมผัสได้ว่าไม่มีโรงสีแห่งโลกในโลกของแมลง เหตุผลที่เป็นเช่นนั้น ถ้าพูดตามตรรกะโลกของแมลงเป็นของโลกดาวเสาร์และควรถูกห่อหุ้มด้วยเจตจำนงของโลกดาวเสาร์ อิลยาเอนศีรษะพิงหน้าอกของหนิงซีและลูบหัวเข้าหาเขา จากนั้นเธอกล่าวว่าฉันไม่แน่ใจเกี่ยวกับเหตุผลที่เฉพาะเจาะจง แต่ฉันเดาว่านี่ควรเป็นพฤติกรรมการช่วยเหลือตนเองของดาวเสาร์ บางทีอาจเป็นเพราะพลังแก่นแท้ของโลกได้สลายไปอย่างมากหลังจากความล้มเหลวของความก้าวหน้า โลกดาวเสาร์จึงปิดกั้นโลกแมลงโดยตรงและรวมพลังแก่แก่นแท้ของโลกไว้ในพื้นที่เล็กพื้นที่เล็กเพื่อพยายามกลับมาอีกครั้ง ความจริงเกี่ยวกับอดีตของดาวเสาร์ถูกฝังอยู่ในแม่น้ำแห่งกาลเวลา ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไล่ตามมัน สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือการเลือกลูกมังกรสวรรค์ สิ่งที่เรียกว่าลูกมังกรสวรรค์เป็นหนึ่งในตำแหน่งที่สำคัญที่สุดในโลกอันกว้างใหญ่ของมังกรสวรรค์ ตำแหน่งนี้แสดงถึงอัจฉริยะที่ทรงพลังที่สุดในกลุ่มมังกรในโลกอันกว้างใหญ่ของมังกรสวรรค์ และมีพลังมากมายในตระกูลมังกรที่ซึ่งความแข็งแกร่งได้รับการเคารพ ลูกมังกรสวรรค์ถูกเลือกทุกๆ หนึ่งพัน ปีสิ่งมีชีวิตประเภทมังกรทุกตัวที่มีอายุต่ำกว่า สองพัน สามารถเข้าร่วมการคัดเลือกได้ วิธีการเลือกนั้นง่ายมากพวกเขาจะต่อสู้ในสนามประลอง เมื่อสิ้นสุดการต่อสู้ผู้ชนะจะกลายเป็นลูกมังกรสวรรค์ มีประโยชน์มากมายในการเป็นบุตรมังกรสวรรค์ ประโยชน์สูงสุดคือสามารถรับพรและบัพติศมาจากบรรพบุรุษมังกรและได้รับความสามารถอันเหลือเชื่อทุกประเภท ลูกมังกรสวรรค์คนสุดท้ายคืออัจฉริยะของเผ่ามังกรเมฆ อาโอซือยี่หลังจากที่เขาได้รับพรจากบรรพบุรุษมังกร เขาก็ได้รับพลังศักดิ์สิทธิ์แห่งการเกิดใหม่ ว่ากันว่าทุกเดือนเขามีโอกาสเกิดใหม่อย่างไม่มีเงื่อนไข อินย่าเงยหน้าขึ้นมองนิ่ง เอส เอช ไอ แล้วพูดว่า พรสวรรค์โดยกำเนิดของคู่ต่อสู้ของไทคูเรดดราก้อนมีชื่อเสียงมากในโลกอันกว้างใหญ่ของเฮเวนลี่ดราก้อนดังนั้นเมื่ออัจฉริยะรุ่นเยาว์แห่งเผ่าพันธุ์ของเราเข้าร่วมการคัดเลือก พวกเขาจะพาคู่ต่อสู้มาต่อสู้ด้วยกัน นี่ก็เหมือนกับการที่มังกรบางตัวมีความสามารถในการอัญเชิญและนำสิ่งมีชีวิตที่ถูกอัญเชิญมาต่อสู้ ถ้าฉันกลายเป็นลูกของมังกรสวรรค์ คุณสามารถเป็นคู่ต่อสู้ของฉันและรับพรจากบรรพบุรุษมังกรกับฉันได้ มันจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อความแข็งแกร่งของคุณ อิลย่ายืดร่างกายของเธอให้ตรงแล้วพูดกับหนิงซีอย่างเคร่งขรึม จริงๆ แล้วฉันไม่สนใจตำแหน่งของลูกมังกรสวรรค์เป็นพิเศษ ฉันอยากจะนอนหลับฝันดีมากกว่าต่อสู้เพื่ออำนาจ อย่างไรก็ตามการคัดเลือกลูกมังกรสวรรค์เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่กว่า ซึ่งเป็นโอกาสที่จะได้เห็นการล่มสลายของโลกใบใหญ่ ในลิขสิทธิ์ปัจจุบันมีโลกใหญ่เก้าโลก โลกใหญ่ของมังกรสวรรค์ โลกใหญ่อาวุธศักดิ์สิทธิ์ โลกใหญ่วิญญาณชั่วร้าย โลกใหญ่แอตแลนตา โลกใหญ่โทเทม โลกใหญ่แมลงเม่า โลกใหญ่ว่างเปล่า โลกอันกว้างใหญ่ของบาเรนโบราณและโลกอันลึกลับอันกว้างใหญ่ พ่อของฉันใช้เทคนิคลับในการส่งข้อความถึงฉัน เขาบอกว่ากอ ความผิดปกติที่ทำลายล้างโลกปรากฏขึ้นในโลกกว้างลึกลับเมื่อสามปีที่แล้ว เพื่อที่จะจัดการกับความผิดปกตินี้ ผู้เชี่ยวชาญชั้นนำของโลกลึกลับอันกว้างใหญ่ได้เสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บ โลกทั้งโลกต้องแลกมาด้วยราคาที่แสนสาหัส และในที่สุดก็สามารถขจัดความผิดปกตินี้ได้ในที่สุด อย่างไรก็ตามทรัพยากรของโลกได้หมดลงแล้วและอารยธรรมของโลกก็ถดถอยลงอย่างมาก ผู้เชี่ยวชาญที่เหลือทำได้เพียงต่อสู้เพื่อความอยู่รอดเท่านั้น เมื่อผู้เชี่ยวชาญชั้นยอดกลุ่มสุดท้ายเสียชีวิต โลกอันลึกลับอันกว้างใหญ่นี้จะพบกับปรากฏการณ์แห่งความเสื่อมถอย ลดระดับลงสู่โลกขนาดกลางหรือแม้แต่โลกใบเล็ก ผู้เชี่ยวชาญคนสุดท้ายของโลกลึกลับอันกว้างใหญ่คงอยู่ได้ไม่นาน พลังต้นกำเนิดของโลกใหญ่ลึกลับได้สลายไปแล้ว ทันทีที่โลกใบใหญ่ลึกลับล่มสลาย คริสตัลพลังแก่นแท้ของโลกจำนวนมากจะก่อตัวขึ้น สิ่งเหล่านี้เป็นสมบัติล้ำค่าที่สุดสำหรับคุณที่สวรรค์เลือกสรร นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมฉันถึงต้องการแข่งขันเพื่อชิงตำแหน่งลูกมังกรสวรรค์ ตราบเท่าที่ฉันกลายเป็นลูกมังกรสวรรค์ ฉันสามารถพาคุณพร้อมกับตัวแทนที่ได้รับการคัดเลือกจากโลกใหญ่อีกเจ็ดโลกสู่โลกใหญ่ลึกลับเพื่อเป็นสักขีพยานในการเสื่อมถอยของโลกใหญ่ หนิงซีรู้สึกประทับใจมากเมื่อได้ยินว่าอิลย่าทำทั้งหมดนี้เพื่อเขา เขาจูบหน้าผากของอินย่าอย่างเสน่หาและถามว่า ในฐานะไทคูเรดดราก้อนคุณมีความสามารถในการเดินทางระหว่างโลก คุณไม่สามารถเดินทางไปยังโลกกว้างใหญ่ลึกลับได้โดยตรงหรือ ทำไมคุณต้องกลายเป็นลูกมังกรสวรรค์เพื่อเข้าสู่โลกใบใหญ่ลึกลับ อินย่าส่ายหัวและอธิบายว่าความสามารถของฉันในการเดินทางผ่านโลกมีจำกัด ฉันต้องจ่ายราคาหนึ่งเพื่อเดินทางผ่านโลก สิ่งสำคัญที่สุดคือโลกขนาดใหญ่นั้นแตกต่างจากโลกขนาดเล็กและขนาดกลาง โลกใบใหญ่สามารถสื่อสารถึงกันได้ ดังนั้นโลกใบใหญ่ทั้งเก้าจึงยังคงติดต่อกันอยู่เสมอ โลกลึกลับอันกว้างใหญ่กำลังจะลดระดับลง และได้รับความสนใจจากอีกโลกใหญ่อีกแปดโลก โลกใหญ่ทั้งแปดโลกได้ส่งผู้คนมาปกป้องกำแพงโลกของโลกใหญ่ลึกลับมานานแล้ว ฉันกำลังแอบเข้าไปเป็นการส่วนตัว หากฉันถูกค้นพบฉันจะถูกฆ่าทันที หนิงชีเข้าใจว่าอีกแปดโลกต้องการใช้ประโยชน์จากโอกาสในการกินให้อิ่มและเก็บเกี่ยวผลประโยชน์มากขึ้นหลังจากที่โลกลึกลับอันกว้างใหญ่ล่มสลาย ดังนั้นพวกเขาจึงปิดผนึกโลกใหญ่ลึกลับไว้ชั่วคราวเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้อื่นใช้ประโยชน์จากมัน หากอิลย่าได้รับตำแหน่งลูกมังกรสวรรค์ เธอก็มีสิทธิที่จะเข้าสู่โลกอันลึกลับอันกว้างใหญ่นี้ได้ เมื่อคิดถึงสิ่งนี้หนิงซีก็ถามว่า คุณคิดว่าผู้เชี่ยวชาญชั้นยอดที่เหลืออยู่ในโลกลึกลับอันกว้างใหญ่นี้จะมีชีวิตอยู่ได้นานแค่ไหน พ่อของฉันบอกว่าตามคำทำนายของหมอผีผู้พเนจรของโลกใหญ่เมฟลายแชมป์กลุ่มสุดท้ายของโลกลึกลับขนาดใหญ่จะตายภายในครึ่งปีหรือน้อยกว่านั้น อินย่ากล่าว การคัดเลือกลูกมังกรสวรรค์จะเริ่มในอีกสี่เดือน เรายังมีเวลา อิลย่ายืนขึ้นและสวมเสื้อผ้าของเธอ เธอพูดกับนิ่ง เอส เอช ไอ ว่า นิ่ง เอส เอช ไอ คู่ต่อสู้ที่รักของฉัน ฉันต้องกลับไปยังโลกอันกว้างใหญ่ของมังกรสวรรค์เพื่อเตรียมตัว การคัดเลือกจะเริ่มในอีกสี่เดือน ฉันหวังว่าคุณจะสามารถเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับตัวเองต่อไปได้ในช่วงสี่เดือนนี้ เราจะก้าวหน้าอย่างยิ่งใหญ่ในดินแดนบรรพบุรุษด้วย เราจะชนะตัวเลือกนี้อย่างแน่นอน หนิงซีพยักหน้าเขาต้องใช้เวลาเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของเขา ไม่ใช่แค่เพราะการเลือกลูกมังกรสวรรค์เท่านั้น แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือการล่มสลายของโลกใบใหญ่ลึกลับ หากการล่มสลายของโลกใบใหญ่ส่งผลให้เกิดสมบัติเช่นคริสตัลพลังแก่นแท้ของโลก ก็คงจะมีคนที่ถูกเลือกจากสวรรค์จำนวนมากปรากฏตัวในโลกกว้างลึกลับนี้อย่างแน่นอน ผู้ที่ถูกเลือกนั้นเป็นศัตรูคู่อาฆาต ไม่ต้องพูดถึงว่าพวกเขาต้องต่อสู้เพื่อคริสตัลพลังแก่นแท้ของโลก เมื่อถึงเวลานั้นการต่อสู้ที่วุ่นวายที่สุดก็จะปะทุขึ้นอย่างแน่นอน นี่จะเป็นการต่อสู้ที่ยากมากหนิงซีต้องเสริมกำลังตัวเองและเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ครั้งนี้ บทที่ สามร้อยแปดสิบแปด เหตุผลขององค์การต่อสู้ของทั้งสองเมือง หนึ่ง หนิงซีประเมินความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขา ร่างกายหลักของเขามีสายเลือดมังกรฟ้าดารา หลังจากแปลงร่างร่างกายของเขาก็ถึง หกสิบสาม แต้มซึ่งได้ทะลุขีดจำกัดของโลกกลางไปแล้ว เขายังฝึกฝนเทคนิคกระบี่ของเขาจนถึงระดับ สิบสาม พลังงานดาบระเบิดออกมาและเจตนาดาบก็เย็นชาอย่างเจาะลึก ในเวลาเดียวกันเขายังมีความสามารถของผู้ปลุกพลังแบบสององค์ประกอบที่มีทั้งการเปลี่ยนแปลงและความแข็งแกร่ง ร่างกายของเขามีความสามารถโดยกำเนิดอันทรงพลังมากมาย ความสามารถต่างๆของร่างกายหลักของเขาได้รับการยกระดับจนถึงขีดจำกัดแล้ว และเป็นการยากที่จะได้รับการเพิ่มขึ้นอย่างมากในช่วงเวลาสั้นๆ ดังนั้นจุดนี้นะคะองค์การพัฒนาครั้งต่อไปจึงยังคงอยู่ที่อวตารของเกมของไทเทเนียมโพเวิลด์ หากนิ่ง เอส เอช ไอ สามารถทำภารกิจขั้นสูงสุดให้สำเร็จได้ภายใน สี่ เดือนและดึงเมชัสเจ็ดดาวจากไทเทเนียมโพเวิลด์เข้าสู่ระบบเขาก็จะสามารถรับพลังแก่นแท้ของโลกจำนวนมากได้ จากนั้นเขาจะสามารถอัปเดตเวอร์ชั่นของระบบเกมและอัปเกรดความสามารถของระบบเกมที่พัฒนาจากสมบัติต้นกำเนิดไปสู่ระดับของโลกอันกว้างใหญ่ ในเวลานั้นไม่ว่าจะเป็นคุณค่าทางร่างกายหรือความสามารถอื่นๆเขาสามารถทะลุขีดจำกัดปัจจุบันและพัฒนาต่อไปอย่างรวดเร็ว หลังจากคิดถึงเป้าหมายนี้แล้วหนิงซีก็พูดกับอิลย่าว่ากลับไปที่โลกอันกว้างใหญ่ของมังกรสวรรค์หนึ่งมีการเตรียมการของฉันเองหากคุณต้องการฉันก็แค่เรียกฉันมา อิลย่าพยักหน้าเธอจัดเสื้อผ้าของเธอและมัดผมไว้หน้ากระจกแสงนิวเคลียสวิเศษ จากนั้นเธอก็พูดว่าถ้าอย่างนั้นฉันจะไป หลังจากนั้นพื้นที่ตรงหน้าเธอก็ผันผวนและร่างของอิลย่าก็เริ่มเบลอสักพักเธอก็หายไปจากจุดนั้น หลังจากที่อิลย่าจากไปหนิงซีก็ไปที่เมืองตู้หวงก่อนเพื่อไปเยี่ยมลีน่าและหมอกหิมะ ภายใต้การบริหารของพวกเขา World of Moen ได้รับการพัฒนาอย่างเป็นระเบียบและเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นเรื่อยๆหนิงซีไม่จำเป็นต้องเข้าไปยุ่ง เขากลับมายังดาวเสาร์และพบกับห่าวเหมิงและลูกศิษย์ของเขา เป็นเรื่องปกติที่จะค้นพบพัฒนาการของดาวเสาร์ หลังจากที่ลัทธิวิญญาณชั่วร้ายถูกกำจัดให้สิ้นซาก โลกวิญญาณชั่วร้ายก็ไม่ได้ดำเนินการอื่นใดอีก หนิงซือประเมินว่าพลังงานทั้งหมดของพวกเขาตอนนี้มุ่งความสนใจไปที่โลกใบใหญ่ลึกลับ สำหรับโลกของแมลงมีสองประเทศเล็กๆที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยพิบัติจากแมลงและถูกทำลายล้างไป ตั้งแต่นั้นมาแม้ว่าขอบเขตอวกาศระหว่างโลกแมลงและโลกดาวเสาร์จะค่อยๆหายไปแต่โรคระบาดแมลงก็ไม่ปรากฏขึ้นอีก นี่เป็นเพราะว่าเผ่าแมลงวิญญาณผู้พิทักษ์ที่หนิงซือทิ้งไว้ในโลกแมลงได้พัฒนาเป็นเผ่าแมลงระดับราชาแล้ว และยังได้ผนวกเผ่าแมลงระดับราชาที่ใกล้ที่สุดเข้ากับดาวเคราะห์ดาวเสาร์ซึ่งเป็นเผ่าแมลงที่กลืนกินวิญญาณ แมลงวิญญาณผู้พิทักษ์ได้รับคำสั่งจากนิ่ง เอส เอช ไอ ไม่ให้โจมตีมนุษย์ของดาวเสาร์ดินแดนที่มันควบคุมกลายเป็นเขตกันชนระหว่างดาวเสาร์และอาณาจักรหนอน เนื่องจากบัฟเฟอร์นี้ความหายนะของสัตว์ยักษ์จึงไม่ปรากฏขึ้นในขณะนี้ เฮาเมงปฏิบัติตามนโยบายที่นิ่ง เอส เอช ไอ ได้ทำไว้อย่างเคร่งครัดในปัจจุบันบนดาวเสาร์ผู้อยู่อาศัยในอาณาจักรยุนเมนเป็นพลเมืองชั้นหนึ่งของโลกเพลิดเพลินกับสวัสดิการและนโยบายที่ดีที่สุด อาณาจักรยุนเหมิงก็กลายเป็นประเทศที่มีอำนาจมากที่สุดบนดาวเสาร์ ชาวต่างชาติจำนวนนับไม่ถ้วนใช้สมองของตนเพื่ออพยพไปยังอาณาจักรยุนเหมิง และกลายเป็นพลเมืองอันรุ่งโรจน์ของอาณาจักรยุนเหมิง หลังจากอยู่ในโลกแห่งโมเอนและแซเทิร์นเป็นเวลาสองวันร่างกายหลักของนิ่ง เอส เอช ไอ ก็กลับมาที่ World of Moen เพื่อฝึกวิชาดาบของเขา หนิงซือถ่ายทอดจิตสำนึกของเขาไปยังร่างอวตารของเขา และพบว่าร่างอวตารของเขายืนอยู่ในโรงงานผลิตแห่งจักรวาลสดใส ทางซ้ายคือเย่หงเมียนในชุดสีดำ และทางขวาคือนิโก้ที่แปลงร่างเป็นสาวงามในชุดนักเรียนโดยสิ้นเชิง เย่หงเมียนยิ้มและยืนเงียบๆข้างนิ่ง เอส เอช ไอ นิโก้ตื่นเต้นมากใบหน้าที่สวยงามของเธอแดงก่ำและมีเม็ดเหงื่อไหลออกมาจากหน้าผากของเธอ หนิงซีมองดูเครื่องจักรที่สูงและทรงพลังที่อยู่ตรงหน้าเขา และเข้าใจทันทีบอลได้สร้างหุ่นยนต์ของนิโก้ เนื่องจากนิโก้ได้ร้องขอมามากมายบอลจึงใช้ความพยายามอย่างมากในการวิจัยและพัฒนาเพื่อตอบสนองความต้องการของนิโก้ดังนั้นจึงต้องใช้เวลามากกว่าสองเดือนในการผลิตเครื่องจักรนี้ หลังจากที่เมชาได้รับการ debug และเปิดใช้งานอย่างสมบูรณ์ เสียงของบอลก็ดังขึ้นอีกครั้ง เปิดใช้งานกลไกแล้วการทดสอบประสิทธิภาพเสร็จสมบูรณ์ โปรดมอบหมายให้นิโก้ตั้งชื่อหุ่นยนต์ นิโก้คิดชื่อไว้แล้วเธอพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ จักรกลอายุยืนเครื่องจักรนี้เรียกว่าจักรกลอายุยืน ชื่อลองกวิตี้เมชาเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความมุ่งมั่นของนิโก้ที่จะช่วยเหลืออาจารย์มูราก้า หลังจากตั้งชื่อเครื่องจักรแล้ว นิโก้ไม่ได้นั่งอยู่ในห้องนักบินของสื่อเหมือนหนิงซือในทันที เนื่องจากระดับเทคนิคการทำสมาธิในปัจจุบันของเธอไม่สูงพอที่จะควบคุมเครื่องจักรขั้นสูงนี้ได้ นิโก้ยิ้มหวานๆให้นิ่ง เอส เอช ไอ และพูดว่า นิ่งฉันกำลังเตรียมที่จะรวมแกนต้องห้ามเข้ากับกลไกนี้ กระบวนการนี้ใช้เวลาไม่นานแต่ฉันต้องมุ่งเน้นจะดีที่สุดถ้าฉันไม่ถูกรบกวน หนิงซีพยักหน้าและกล่าวว่า ไม่มีปัญหาสถานที่แห่งนี้ถูกปิดผนึกอย่างสมบูรณ์ กับฉันและบอลที่นี่จะไม่มีใครเข้ามารบกวนคุณได้คุณสามารถเริ่มต้นได้โดยตรง เมื่อได้ยินเช่นนี้นิโก้ก็ไม่ลังเลอีกต่อไปเธอใช้นิ้วชี้ซ้ายถูนาฬิกาที่มือขวาสองสามครั้ง วัตถุคล้ายเข็มบางๆโผล่ออกมาจากด้านล่างของนาฬิกา เข็มบางๆยาวประมาณหนึ่งเซนติเมตร นิโก้บีบปลายเข็มด้วยนิ้วชี้และนิ้วหัวแม่มือของเธอ เธอเดินไปที่เท้าของเมชาด้วยสีหน้าจริงจัง เธอค่อยๆใช้เข็มบางๆจิ้มไปที่เท้าของเครื่องจักรทุกครั้งที่เธอทำเช่นนั้นใบหน้าของนิโก้ก็ซีดลง หลังจากสัมผัสกลไกห้าครั้งเข็มก็หดตัวลงเหลือครึ่งหนึ่งของความยาวเดิม นิโก้มีเหงื่อท่วมตัวแล้วผมของเธอเปียกเล็กน้อยและติดอยู่บนใบหน้าที่ซีดเซียวของเธอ แม้ว่าเธอจะเหนื่อยแต่นิโก้ก็ยังคงลุกขึ้นและดำเนินการต่อกับการกระทำก่อนหน้านี้ ในที่สุดหลังจากที่เข็มสัมผัสกับเมชาเก้าครั้ง มันก็หายไปอย่างสมบูรณ์ แกนต้องห้ามถูกรวมเข้ากับร่างกายของเมชาได้สำเร็จ บทที่ สามร้อยแปดสิบเก้า เหตุผลขององค์การต่อสู้ของทั้งสองเมือง สอง การแสดงออกของนิโก้ผ่อนคลายเธอเช็ดเหงื่อด้วยแขนเสื้อโดยไม่สนใจภาพลักษณ์ของเธอ จากนั้นเธอก็หลับตาและรู้สึกได้สักพักก่อนที่จะเดินโซเซไปทางนิ่ง เอส เอช ไอ เมื่อเห็นสิ่งนี้หนิงซีก็รู้ว่านิโก้ทำสำเร็จแล้ว เขารีบเดินเข้ามาและสนับสนุนเธอ หลังจากที่ได้สัมผัสกับนิโก้แล้วนิ่ง เอส เอช ไอ ได้กลิ่นหอมที่สดชื่นเขาเคยอ่านข้อมูลเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์รำพึงมาก่อนและรู้ว่านี่คือรูปร่างที่เป็นเอกลักษณ์ของคนรำพึง ต่อมเหงื่อของพวกเขาแตกต่างจากคนทั่วไป เมื่อเหงื่อออกก็จะส่งกลิ่นหอมออกมา นิโก้ไม่ได้พยายามหลีกเลี่ยงความสงสัย โดยไม่สนใจการปรากฏตัวของอาจารย์เย่หงเมียน เธอจึงโน้มตัวทั้งตัวไปหาหนิงซี เธอหอบหายใจและพูดกับหนิงซีว่า หนิงวัตถุที่มีลักษณะคล้ายเข็มเมื่อครู่นี้คือแกนกลางต้องห้าม จริงๆแล้วแกนกลางต้องห้ามที่เรียกว่าเป็นกระแสจิตสำนึกทางกลพิเศษ ภายใต้การแนะนำของฉันจิตสำนึกนี้สามารถยึดติดกับเครื่องจักรใดๆก็ได้ ฉันได้นำทางจิตสำนึกของแกนกลางต้องห้ามเข้าไปในร่างของเครื่องจักรอายุยืนยาวแล้ว หลังจากที่แกนกลางต้องห้ามได้ปรับให้เข้ากับลองกวิตี้เมชาแล้วหนึ่งก็สามารถใช้มันเพื่อควบคุมลองกวิตี้เมชาได้ หนิงซือช่วยนิโก้นั่งบนโซฟาในห้องควบคุม เขาเทแก้วน้ำอุ่นให้เธอแล้วยื่นให้เธอ หลังจากที่นิโก้ดื่มน้ำเสร็จแล้วและใบหน้าของเธอก็ค่อยๆกลับมามีสีสันอีกครั้งหนิงซีกล่าวว่าไม่น่าแปลกใจเลยที่อาจารย์ของสถาบันจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ แต่พวกเขาไม่พบสิ่งใดที่เกี่ยวข้องกับแกนกลางต้องห้าม ปรากฏว่าแกนกลางต้องห้ามนั้นเป็นกระแสแห่งจิตสำนึก แล้วทำไมสกาเลตเดมอนหุ่นยนต์ต้องห้ามถึงบอกว่าความลับของความเป็นอมตะถูกซ่อนอยู่ในแกนกลางต้องห้าม นิโก้หยุดครู่หนึ่งและสื่อสารกับอาจารย์มุรากะในใจอยู่พักหนึ่ง จากนั้นเธอก็กระซิบว่าคุณควรรู้ว่าทั้งแกนกลางต้องห้ามและกลไกต้องห้ามนั้นถูกสร้างขึ้นโดยมุรากะ นักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะ อันที่จริงมูรากะคือครูของฉันแม้ว่าร่างกายของเธอจะถูกทำลาย แต่จิตสำนึกของเธอยังมีชีวิตอยู่ ต้องขอบคุณคำสอนของเธอที่ทำให้ฉันสามารถเรียนรู้ความรู้และเทคนิคของเมชาได้ หนิงซีไม่แปลกใจเมื่อได้ยินคำพูดของนิโก้ แต่เขากลับสัมผัสได้ถึงความตั้งใจของนิโก้ได้ดีเขาถามว่า คุณทำงานอย่างหนักกับเทคโนโลยีการถ่ายโอนจิตสำนึกเพื่อถ่ายทอดจิตสำนึกของมูราก้าไปยังเครื่องจักรเพื่อที่เธอจะได้มีร่างกายของเครื่องจักรใช่ไหม นิโก้พยักหน้าก่อนจะส่ายหัว ฉันไม่เพียงแต่ต้องการถ่ายทอดจิตสำนึกของอาจารย์มูรากะไปยังเมชาเท่านั้น แต่หนึ่งยังต้องการยืดอายุของเธอด้วย ในฐานะที่เป็นจิตสำนึกครูมูรากะก็มีอายุขัยที่จำกัดเช่นกัน ตอนนี้เธอกำลังจะตายฉันจึงต้องคว้าเวลาเพื่อทะลวงเทคนิคการถ่ายทอดจิตสำนึก ฉันจะบอกคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยละเอียดในภายหลัง เรามาพูดถึงเมชาต้องห้ามและคอต้องห้ามกันก่อน ในตอนนั้นอาจารย์มุรากะได้สร้างแกนต้องห้ามขึ้นมาโดยบังเอิญ ก่อนที่เธอจะสรุปเทคโนโลยีได้อย่างเป็นระบบ เธอถูกล้อมโดยกลุ่มใหญ่ๆ เพื่อเสรีภาพสกาเลตเดมอนหุ่นยนต์ต้องห้ามได้ทรยศอาจารย์มูราก้าและหลบหนีไปในความสับสนวุ่นวายเพียงลำพัง ด้วยความสิ้นหวังคุณครูมูรากาเริ่มการทดลองกระแสแห่งจิตสำนึกที่เธอไม่เคยทำมาก่อน การทดลองล้มเหลวโดยไม่เกิดความประหลาดใจใดๆและทำให้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ในห้องปฏิบัติการ น่ามหัศจรรย์ที่จิตสำนึกของอาจารย์มุราการอดชีวิตจากการระเบิดได้ และติดอยู่กับนาฬิกาข้อมืออัจฉริยะที่มีฟังก์ชันป้องกันการระเบิด หนิงซือมองดูนาฬิกาบนข้อมือขวาของนิโก้โดยไม่รู้ตัว นาฬิกาเรือนนี้ไม่ได้ดูเก่าเลย เทคโนโลยีวัสดุของไทเทเนียมโพเวลนั้นก้าวหน้าอย่างมากวัสดุโลหะหลายชนิดมีความสดใสเหมือนใหม่หลังจากใช้งานมานับพันปี คนอื่นๆไม่สามารถบอกอายุของผลิตภัณฑ์บางอย่างจากรูปลักษณ์ภายนอกได้ นิโก้กล่าวต่อว่า ประมาณ สิบเอ็ด ปีที่แล้วฉันถูกเพื่อนๆในบ้านกำพร้าโดดเดี่ยวหนึ่งคนไม่มีเพื่อนเพื่อคลายความเหงาฉันชอบไปที่หลังภูเขาใกล้สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเพื่อดูสัตว์เล็กๆ ฉันวอลจำได้เสมอว่ามีกระต่ายสีเทาตัวหนึ่งน่ารักมาก มันเป็นเพื่อนคนแรกในชีวิตของฉัน มันฉลาดมากหนึ่งป้อนหญ้าให้มันเล่นกับฉัน ฉันตั้งชื่อมันว่าหลิงหลิง บ่ายวันหนึ่งอากาศดีมากพระอาทิตย์ส่องแสงเจิดจ้าและมีสายลมพัดเบาๆ ฉันกับหลิงหลิงเล่นกันอย่างมีความสุขที่ตีนเขา ทันใดนั้นมีสุนัขล่าสัตว์ตัวหนึ่งเห่าที่ประตูหลังของสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า หลิงหลิงตกใจกลัวและวิ่งไปรอบๆอย่างบ้าคลั่ง มันบังเอิญวิ่งไปใต้ต้นไม้ใหญ่เสียชีวิต ผมเศร้ามาก ฉันกอดร่างของลิงลิงและร้องไห้เป็นเวลานานสุดท้ายฉันก็ต้องยอมรับความจริงที่ว่าหลิงหลิงตายไปแล้วหนึ่งวางแผนที่จะฝังไว้ใต้ต้นไม้ เพื่อป้องกันไม่ให้ร่างกายของลิงลิงถูกสัตว์ป่ากินฉันจึงขุดหลุมลึกมากเมื่อขุดหลุมฉันบังเอิญเห็นนาฬิกาข้อมืออัจฉริยะเรือนนี้อยู่ในดิน รวมถึงมีวัตถุคล้ายเข็มบางติดอยู่ด้วย นิโก้ยกมือขวาขึ้นแล้วบอกนิ่ง เอส เอช ไอ โดยไม่ลังเลว่านาฬิกาที่เธอหยิบขึ้นมาคือนาฬิกาเรือนที่เธอหยิบขึ้นมา ตอนนี้ความใกล้ชิดของตัวละครของนิโก้เพิ่มขึ้นถึง เก้าสิบหก คะแนนหลังจากที่นิ่ง เอส เอช ไอ ช่วยเธอสร้างเครื่องจักรนิโก้ไว้วางใจนิ่ง เอส เอช ไอ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และไม่ลังเลกับคำพูดของเธอ เมื่อได้ยินนิโก้บรรยายถึงการเผชิญหน้าโดยบังเอิญของเธอนิ่ง เอส เอช ไอ ก็ทำได้แต่ถอนหายใจกับความจริงที่ว่านิโก้เป็นคนฮอตจริงๆและได้รับพรจากโชคชะตา เธอสามารถขุดหลุมใต้ต้นไม้ใหญ่โดยไม่ตั้งใจและได้นาฬิกาข้อมือด้วยจิตสำนึกของครูสอนเครื่องจักรอัจฉริยะรวมถึงแกนต้องห้ามที่ติดอยู่กับนาฬิกาข้อมือ นิโก้ยิ้มและพูดว่าฉันขอโทษหนึ่งพูดนอกเรื่องเล็กน้อยเมื่อไหร่ก็ตามที่หนึ่งพูดถึงอาจารย์มูรากะหนึ่งอดไม่ได้ที่จะนึกถึงกระต่ายสีเทาตัวน้อยหลิงหลิง ในความเป็นจริงเหตุผลที่สกาเลตเดมอนเผยแพร่ข่าวว่าแกนกลางต้องห้ามสามารถให้อายุยืนยาวได้นั้นส่วนใหญ่จะหันเหความสนใจของทุกคน